สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็พามาเที่ยวรีสอร์ทเพื่อนบ้านเพื่อน รีสอร์ทของเพื่อนนะคะ เขาจะขายนะคะทุกคน เนี่ย มีบ้านพักอยู่ประมาณสี่ห้าหลัง แล้วก็มีร้านอาหาร อันนี้ก็เป็นบ้าน ทำเป็นร้านอาหารก็ได้ นู่นบ้านพัก เป็นรีสอร์ทนะคะทุกคน มีทะเลด้วย ติดกับทะเล นี่ก็ซาวน่า ซาวน่า นู่นทางนั้น สวยไหมทุกคน วิว วิวสวยมาก นี่ก็เป็นซาวน่าเนาะ เดี๋ยวมาดู มาดู มาดู ซาวน่าเนี่ยทุกคน ตอนนี้เขาปิดนะ เพราะว่าเขาจะขาย ตรงนู้นก็เป็นทะเล ทะเลสาบ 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 โอ้ ดอกไม้สีเหลืองกลายเป็นสีขาวแล้วทุกคน วิวสวยไหมทุกคน ดูสิ ธรรมชาติที่ฟินแลนด์ สวยงามมากๆ เลย ข้างหลังก็เป็นภูเขานะ ข้างหน้าก็เป็นทะเล สุดยอดเลยนะคะทุกคน วิว ตรงนู้นก็เป็นที่เก็บของนะ นี่บ้านหลังเบ้อเร่อเลย ข้างบนเมื่อกี้ขึ้นไปดูนะทุกคน หลังใหญ่มาก หลังเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ดูสิ เขาจะขาย 400,000 กว่าเด้อทุกคน ใหญ่มาก เนื้อที่ใหญ่มาก มีธงด้วยดู นี่ข้างหลังเนาะ ดูดิ เสียงนกเจี๊ยวจ๊าว เสียงนก เสียง เนี่ยเขาตัดหญ้านะ ดูสิ ที่ฟินแลนด์น่ะ เขาจะไม่ทำให้แบบที่รกรุงรังรุงรัง แบบว่าต้องดูแลอะทุกคน ถ้าคุณมีเนื้อที่คุณก็ต้องดูแล เขาจะไม่ปล่อยให้ต้นไม้ต้นหญ้าอะไรแบบ ดูสิ เขาตัดเนี่ย เราจะต้องดูแล สวยไหมทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ แต่เขาปิด เขาปิดแล้ว เนี่ยดูสิ ดอกเหลืองๆ นี่ทุกคน เนี่ยดอกสีขาวๆ นี่ บางคนแพ้นะ เมื่อก่อนเป็นดอกสีเหลือง มันก็ออกมาเป็นสีขาวแล้ว ดูสิ ตอนสีเหลืองคงจะสวยงามมาก พาเดินชมธรรมชาติ นี่เขา เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ตัดนะ ตัดได้เท่านี้ ดูดอกสีเหลืองทุกคน นี่ที่ของ ที่เขาฝั่งทางโน้นนะ คนละเจ้าของ ตอนนี้จะ 2 ทุ่มเลยนะทุกคน ดูตะวัน แดดยังร้อนอยู่เลย ที่เขาก็ไกลอยู่นะเนี่ย ดู เขียวชอุ่ม สวยไหมทุกคน ดูดิ โอ้ย วิวสวยงามที่ฟินแลนด์ นี่แมงปอ สวยงามมากๆ ใครอยากซื้อมาซื้อเอาเด้อจ้า ที่ฟินแลนด์ ที่โลย่า เมืองโลย่า เนี่ย เดี๋ยวเขากำลังตัดนะ ตรงนี้เขายังไม่ตัดนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเขาก็จะตัด ตัด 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 เดินดูธรรมชาติสวยงาม อร่ามจิต ดูดอกไม้สีขาว บ้านสีเหลือง ข้างบนนู้นเป็นภูเขานะคะทุกคน ข้างหน้าบ้านเขานะเป็นภูเขา เขาหันหลังใส่ทะเล น่าจะหัน ถ้าเป็นเราเนาะ ปลูกบ้าน หันหลัง หันหน้าใส่ทะเล ตรงโน้นใช่ไหม ร้านอาหารนี่เขาก็จะเปิดเฉพาะซัมเมอร์นะทุกคน หน้าแล้งเนาะ เปิดเฉพาะหน้าแล้ง แต่ตอนนี้เขาก็คือปิด ปิดแล้วเขาจะขาย เขากำลังเคลียร์ของออก ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของหรือว่าบ้านอีกหลังหนึ่ง โอ้โห สวย ที่สวยงามมากเลยทุกคน ใครอยากซื้อมาซื้อเอาเด้อ ทำรีสอร์ท เพราะว่ามันมีบ้านพักตั้งห้าหลังเนาะ สี่ห้าหลังอะบ้านพักอะ แล้วก็มีแบบทำเป็นช็อปได้ตรงนู้น ของชำร่วย สวยไหมทุกคน ฟินแลนด์หน้าร้อนนี่สวยมาก ดูสิ ตะวัน ณ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะทุกคน ยังร้อนอยู่เลยอะ สวยงาม วิวสวย วิวสวย นู่นบ้านพัก นี่ก็บ้านพัก ติดกับรถขาวนี่ก็บ้านพักนะคะ มันคล้ายๆ เป็นรีสอร์ทเนาะ เวลาคนมาซัมเมอร์เขาจะมาพัก ตอนที่เขามีร้านอาหารนะ แบบว่าดื่มแล้วก็ไม่อยากขับรถ ดื่มแล้วก็ขับรถไม่ได้ก็นอนนี่ ชอบธรรมชาติมากเลยฟินแลนด์ ดู วิว 500 ล้าน ความสวย ความสวยงามนะทุกคน เดี๋ยวจะไปพาไปดูบ้านพัก ตรงนี้ก็หลังใหญ่ๆ นี่ก็สามารถเปิดเป็นร้านอาหารได้ ข้างบนสวยๆ สมัยก่อนเขาก็เป็นเวลาจัดงานแต่งงานอะไรเขาก็มาจัดตรงนี้ได้นะทุกคน จัดปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ เนี่ยบ้านพัก บ้านพักมีประมาณห้าหลังเนาะ ที่ดูดูสี่หรือห้าหลัง หนึ่ง นี่หลังหนึ่ง นี่ ถ้าฝั่งทางโน้นสอง แล้วก็ไปตรงโน้นอีก ดูดอกไม้สิทุกคน เขาปลูกดอกไม้ดูสิ โอ้ย จะงามอะไรขนาดนี้ ดูดอกไม้ดิ เขาปลูกขายเนี่ยทุกคน ดู ขายเฉพาะวันเสาร์ ดูดิ หน้าร้อนเนี่ยทุกคนเอ้ย ฟินแลนด์ จะงามอะไรก็ดอก สวยงามมากๆ เลย เนี่ยบ้านพักน่ารัก หลังเล็กๆ นี่ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ อ๋อ ดอกไม้ดูสิ ดูดอกไม้สิทุกคน ทำไมมันจะสวยแท้เนี่ย นี่ โอ้ ดอกไม้สวยงามมากๆ เลยทุกคน โอ้โห โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย